สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ถ่าย ตู้ปลาร้านกาแฟมาให้ดูค่ะ เห็นมันสวยดีเลยถ่าย <laughs> ดูตู้ปลากันนะคะ วันนี้ดูชีวิตปลาในตู้ปลา สวยยังเลยไปนั่งมองแล้วก็เลยถ่ายมา <laughs> ค่ะ ดูคลิปกดแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์บ้างนะคะ ขอบคุณค่ะ